สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ที่เอ็นอยู่ในหลังผมตอนนี้ก็เป็นท้องนานะครับท้องนาบ้านเรานะครับผมตอนนี้ก็ถึงฤดูกาลทำนากันแล้วนะครับ ถึงนี้ก็ ปัญหาอย่างหนึงนะครับที่เราจะพบกันนะครับก็คือ น้ำในนานะครับอยู่ๆเราจักมาก็กั้งแต่ใดก็แห้งหมดนะครับกั้งไม่อยู่นะครับเพราะว่าสาเหตุว่า น้ำมันรั่วนะครับ ถึงบ้านเราเนี่ยครับเขาเรียกว่ารูรุงนะครับรูรุงนี่ ก็หลายๆคนคงจะรู้จักนะครับบ้านเรานี่ก็คือรูรั่วเองนั่นเองนะครับ เกิดจาก นู่ไปเจาะตำรังมั่งตำรูมั่งนะครับผมซึ่งวันนี้ครับผมมีข้อเสนอแนะนะครับว่าการที่จะอุดรูรุงไอ้น้ำโยนะครับไม่ใจข้องยากเลยนะครับผมเราใจไอ้นี่ครับผมนี่ครับ โอ้ชอบปนี้ก็ได้นะครับ ได้ดีก็ซอบติเมกก็ได้นะครับผมซอบกัดคาดปนี้นี่อย่าทิ้งนะครับ ซอบกัดคาดปนี้มีความหมายนะครับผมนี่เรามาอุดรูรุงได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เลยนะครับว่าเราทำกันเป็นพื้นนะครับแล้วรับรองได้ว่าอยู่กันร้อยย่ามเลยนะครับผม กติเราจะใช้นะครับก็คือนี่ครับ ซอบน้ำตาลซอบอาหารสัตว์ก็ได้นะครับผมนี่ที่คาดก็ได้นะครับที่แบบนี้ แต่ไอ้ดีคาดหน่อยๆดีว่านะครับผมอันนี้ใช้สำหรับรูใหญ่นะครับ ถ้ารูเล็กๆนี่เราใช้ตุ้งกบเก็บนะครับนี่ตุ้งเล็กๆนะครับผม ใช้ตุ้งกบเก็บเลยนะครับนี่ประโยชน์มากมายมาต้าเลยนี่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าตุ้งกบเก็บนี้ไปอุดรูรั่วได้นะครับตามช่องหน้านะครับผม มาเล่กัน ว่าผมจะตำลื้อนะครับผมเดี๋ยวทำไมเล่เดี๋ยวทำไมเล่นะไม่อยาก ตอนนี้ไอ้เล่ก่อนอุดนะครับก่อนอุด นี่ไม่กี่จะโบงครับน้ำแห้งหมดแล้วเนี่ย นี่ ลงเลย นะ มาเดี๋ยววิธีการเดี๋ยวผมทำไมเล่ นี่ครับขุดหัวหน้าไปเลยนะครับ ขุดไปเลยนะครับ ขุดออกไปเลย ขั้นตอนต่อไปก็คือ นี่นะครับ เอาดินมาใส่ชอบนะครับต้องเอาดินมาใส่ชอบด้วยนะครับไม่ใช่เอาชอบที่เอาไปอุดเฉยๆนะครับมันไม่อยู่นะครับแบบนี้ รูขนาดนี้ก็ใส่ดินในพอประมาณนะครับผม เล่ให้เพราะว่าต่างดินต่างโชบเข้าไปได้นะครับเนี่ยครับไม่ต้องอุดรูไม่ต้องอุดปากเลยนะครับผม ยัดลงไปเลยนะครับผม ใส่ดินยัดเข้าไปนะครับ สังเกตเลยนะครับสังเกตเลยต่างนู้นเลยเดี๋ยวผมไปสังเกตเลย เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาดิน พอกเอาไว้นะครับผม เอาดินพอกเอาไว้ แค่นี้ครับเรียบร้อยนะครับผม แรงว่าถ้าน้ำเองครับอยู่กันจนว่านัวรถย่ามนู่นแหละ จนว่าเก็บข้าวกันนู่นแหละ แต่ถ้าน้ำแห้งมันโจะไม่เหลานะครับ นู่นนี่ถ้าเกิดน้ำแห้งมันโจะไม่เหลาเราก็ทำแบบนี้นะครับหายๆนะครับแต่ถ้าว่าน้ำยังไม่แห้งนี่ นู่นมันจะไม่โจครับนะ หายๆวิธีการวันนี้นะครับ เคล็ดลับสำหรับชาวนา แต่รูใหญ่ก็ใช้ซอบเลยนะครับรูเล็กก็ใช้ตุ้งกบแก๊บแบบนี้นะครับตุ้งพลาสติกนะครับผมใช้ได้พ้นแหนนะครับ ก็สำหรับเคล็ดลับชาวนาวันนี้นะครับ ของกรุงราบ้านเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมกรุงราบ้านเรา คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผม ก็ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ